สวัสดีครับผมแมททีเรียลวันนี้อยู่กับ Terraria Special Episode นะครับ คิดว่าคงจะเป็น part ท้ายๆแล้วนะครับ เดี๋ยว part ต่อไปเราคงจะไปเปิดซีรีส์ใหม่กันแล้วครับ แต่ก่อนจะเปิดซีรีส์ใหม่เนี่ย พอดีบังเอิญว่ามีเพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับว่า Rod of Discord หรือว่าคฑา warp หาที่ไหน ฟาร์มยังไงเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะครับ ได้ครับได้เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะเปิดซีรีส์ใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับวิธีการฟาร์ม สำหรับของที่ผม จะไปฟาร์มแนะนำว่าให้ใช้นี่นะครับ ตัวจับเวลาแล้วก็ กับดักที่เป็นหอกครับ จริงๆไม่ต้องมีก็ได้ แต่ถ้ามีก็จะปลอดภัยครับ เนื่องจากจะมีตัวดาบที่สามารถทะลุบล็อกได้มากวนเรา เราก็เลยจะทำกับดักเผื่อไว้นะครับ แล้วก็ ที่เพิ่มจำนวนการเกิดของ monster แล้วก็เป็นประแจกับสายไฟครับ โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า part นี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ โอเคไปไปลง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 ไป ผมจะไม่ใช้ชุด summon นะครับ เดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป เพราะว่าตอนนี้เราฆ่า Moon Lord ไปนะครับทำให้เรามีชุดที่ค่อนข้างเวอร์ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่ฟาร์มเนี่ยอาจจะยังไม่มีชุดนะครับ ผมก็เลยจะ เน้นแบบไม่ต้องใช้ของอะไรมากมายนะครับ โอเคเคลียร์ไปก่อน อัดแสงนิดนึงครับ ข้างล่างค่อนข้างมืดนะครับ โอเค โอ้โห ไม่ช่วยเลย แสดงว่าผมกินไปแล้วมันยังไม่หมดใช่ไหมครับ โอเคครับ ทรายเนี่ยจริงๆไม่มีนะครับ แต่ผมถมเพื่อให้ไม่มี monster มาเกิด ก็เพื่อนๆก็พยายามหาพื้นที่ที่ เป็นบล็อกใต้ดินนะแล้วก็ติด hollow นะครับหรือว่าดูง่ายๆ คือจะเป็นฉากหลังอย่างนี้ครับ สีชมพูสีอะไรแบบนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำพื้นที่ตรงนี้แล้วกัน ก่อนอื่นเดี๋ยวต่อบล็อกขึ้นไปก่อนครับ เอาสัก สูงหน่อยก็ได้ครับ เพราะว่าพวกนี้ warp ได้แล้วไม่มีปัญหาเรามายืนตรงนี้แล้วกัน สำหรับพื้นที่ยืนก็ ไม่จำเป็นต้องเยอะนะครับ สักแค่นี้ก็พอแล้ว โอเค เดี๋ยวผมตัดตรงนี้ออกก่อน โอเค ได้ ทางเข้าเราเหรอ จริงๆทางเข้าเราก็ เอาจากฝั่งนี้ก็ได้ครับ เอาโต๊ะนิดนึง โต๊ะ เดี๋ยวครับของกันสักเล็กน้อยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยกดผิด โอเค เอาเป็น เดี๋ยวอย่าเพิ่งมากวนอย่าเพิ่งมากวนเอาเป็นประตูครับ สักบานหนึ่ง อ้อยตกลงมาทำไมเนี่ย โอ้โห บินเร็วแล้วกดไม่ทัน โอเคครับ เดี๋ยวผมนั่ง UFO ดีกว่า นั่งไอ้นี่แล้วมันขุดมั่วครับ ของพังหมด โอเค บล็อกปิดไป แล้วก็ประตูลงครับ ประตูลง เยี่ยม พื้นข้างล่างปิดด้วย พื้นที่ยืนเราแค่นี้ก็พอนะครับ ไม่ต้องเยอะ กระโดดไปใหม่ นี่ครับ ตรงนี้ก็พอแล้วนะครับ ต่อไปเราจะต้อง พื้นที่เหรอ จริงๆ เอาอีกสักหน่อยไหมอีกสักช่องแล้วกันครับ เพื่อให้เรามีพื้นที่วางของนะครับ เดี๋ยวไอ้พวกนี้นี่มันวุ่นวายเหลือเกิน เดี๋ยวจัดการมันให้หมดก่อนครับ โอเค เราจะต้องมีโต๊ะตรงนี้ด้วย เพื่อให้เร่งอัตราการเกิด monster โดยใช้เทียนนะครับ แล้วก็ เทียนปักใช่ไหม จริงๆเทียนข้างบนก็ได้นะ แล้วก็เป็นประตู หลังจากนั้นเราจะต้องวางตรงนี้ ตรงนี้วางไม่ได้ ต้องวางที่พื้นอีก เยี่ยม เยี่ยมเลย งั้นเรา วางไอ้นี่ก่อนครับ โต๊ะไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็วางกับดักครับ กับดักที่เป็นหอก ก็คือเราจะวางข้างบนนะครับ แค่นี้ แล้วก็ฝั่งนี้อีกสักนิดนึง นี่ครับ ตัวนี้แหละครับ ตัวที่เป็นปัญหา เดี๋ยวผมเคลียร์ไปก่อน เพราะมันทะลุบล็อกได้นะครับ ตัวเมื่อกี้ ต่อไปวางกับดักต่อครับ ข้างล่าง ว่าจริงๆผมทำสูงไปหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมันจะ ถึงข้างล่างไหมอ่ะ โอเค เดี๋ยว เอาแค่นี้ก็พอครับ โอเค เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เล็กๆน้อยครับ เอากับดักคืนก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยพุ่งแรงไปหน่อย โอเคครับ ต่อไปต่อสายไฟก่อนเลย นี่นะครับ เรียงขึ้นไป โอเค ลองเปิดใช้งานกันสักเล็กน้อยครับ โอเค หอกถึงครับ เยี่ยมมาก แต่ว่าทำไมมันมืดจังเลยเนี่ย โอ้โห ผมต้องเร่งแสงเยอะหน่อย ถ้าสีเพี้ยนก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะผมอาจจะเร่งแสงเยอะ โอเค แค่นี้เราก็จะได้ความปลอดภัยพอสมควรแล้วนะครับ แล้วตัวอะไรมาข้างล่างถึงไหม ถือว่าถึงบางส่วนครับ ก็ปิดไปก่อน งั้นเราทำพื้นที่ตรงนี้เหรอ ใช่ครับ ตัวอื่นตกลงไปอะไรบ้าง ไม่ต้องสนใจครับ เราจะมาฟาร์มเฉพาะคฑานะครับ หลังจากนั้นเราจะ วางพื้นที่ตรงนี้นิดนึง แล้วก็เปิดเป็นปีกไปเลยก็ได้ครับ โอเค ตรงกลางเนี่ยเราจะต้องใส่ลาวานะครับ อ๋อ ยา buff หมดแล้ว เดี๋ยวเร่งยา buff นิดนึง buff เข้าไป เยี่ยม ลาวาครับ แปะลงไปเลย นี่ครับ จะได้ลาวาตรงกลางแล้วนะครับ ต่อไป เราจะวางโต๊ะ ยืนทับไปเลยก็ได้ แปะเข้าไปเพิ่มอัตราการเกิดของ monster นะครับ แล้วก็กินยา battle ด้วย ยา battle โอเค ก็จะมี monster ตัวอื่นเกิดมาบ้างก็ไม่เป็นไรครับ หลักๆเราเอาแค่คฑานะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์ อุ๊ย อุ๊ย โดนอะไร โดนอะไร โดนอะไรเมื่อกี้ เอาใหม่ ลอง test ดูก่อน ใช้ได้ครับใช้ได้ เพราะข้างล่างเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับ จริงๆข้างล่างเรายัดลาวาเลยก็ได้ครับ เพราะว่า monster จะเดินมาวุ่นวายแถวตรงนี้ใช่ไหมครับ ได้ได้ได้ เดี๋ยวเรายัดลาวาเลยก็ได้ครับ สักโซนตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นโซนที่มีลาวาแล้วกัน ผมจะเทจากข้างบนลงไปเลยดีกว่า สำหรับวิธีการเทนะ เดี๋ยวผม save ลาวาด้วย นี่ครับ ลาวาจัดไป ไม่ได้สิ ถ้าสูงเกินอย่างนี้ เดี๋ยวตักลาวาคืนไม่ได้ ลงมาอีกชั้นหนึ่ง โอเค แล้วก็วางตรงกลางปุ๊บ หลังจากนั้นเราวางลาวา แล้วก็เก็บคืนครับ นี่ครับ จะมีลาวาแล้วนะครับ อุ้ย โอเค ข้างล่างมีลาวาแล้วก็ ปลอดภัยไปอีกระดับหนึ่งนะครับ ตัวที่มากวนก็จะ ตายแน่นอน นี่ครับ จะทำทางปิดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเน้นฟาร์มแค่คฑาก็เลยไม่ต้องสนใจมากนะครับ ต่อไปก็ โอเค เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะครับว่าไอตัวที่ผมต้องการให้เกิดเนี่ยมันจะเกิดดีไหมนะครับ รู้สึกจะเกิดน้อยไปนะครับเรามาทำพื้นที่ให้มันเกิด warp กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองตัวนี้ก่อนครับ มา เปิดการทำงาน ได้อยู่ครับ ได้อยู่ อ๋อ ได้อยู่ครับ ถือว่าเลือดลดไม่เยอะนะครับ โอเค ต่อไปเราจะทำพื้นที่ให้ monster มาเกิดนะครับ โอ๊ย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  อย่างนี้เลย อย่างนี้เลย พึบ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  พึบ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 โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ต่อเลยก็ได้ครับ ต่อเลย โอ๊ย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  โดดไม่ถึงใช่ไหม ได้เพื่อนได้ จัดไป รับรองรอบนี้ถึงแน่นอน โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามอนสเตอร์ที่เราจะให้เกิดมันจะเกิดกันหรือเปล่า เดี๋ยวนะ หมูไว้ทางขวา ยา battle โอเคครับ ตัวที่เราต้องการจะให้เกิดก็คือนี่ครับข้างบนครับ อันจะชื่อว่า Chaos Elemental นะครับ ตัวเนี้ยโอกาส drop คฑาอยู่ที่ 0.2% นะครับ นั่นหมายความว่า drop ยากมากนะครับ drop ยาก ยากเอาเรื่องเลย โอเค นี่ครับ เปิดกับดักนิดนึง ที่เหลือก็ไม่มีปัญหาครับ ก็รอไปเรื่อยๆ รอมันมาเกิดเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ได้ drop แล้วกันนะครับ เอ๊ะ ผมยืนสูงไปหรือเปล่า drop แบบนี้มันเข้าตัวแน่เลยอะ จะถ่ายทันไหมเนี่ย <laughs> หรือว่าผมจะหลบไปตรงอื่นดีนะ เพราะว่ามันจะเข้าตัวนะครับถ้า drop โอเคครับงั้นก็ เปิดหน้าต่างไว้งี้แล้วกันครับเข้าตัวเดี๋ยวก็รู้เองงั้นเดี๋ยวผม เปิดถ่ายไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาตัดตอนที่ drop แล้วกันโอเคเดี๋ยวมาเจอกันสักครู่เดียวครับ โอเคครับก็ ฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวดูฟาร์มหน่อยก็ได้ครับนี่ครับอ้าวกดกระโดดอีกเงินหายหมดเลย นี่นะครับก็ฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ สำหรับด้านการยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวดาบมาหรือว่าตัวอะไรมาก็ได้หมดนะครับโอเคเดี๋ยวเราปิดสวิตช์แล้วลงไปดูของกันสักนิดนึงนะครับว่าได้อะไรมาบ้าง โอเค เดินลงไป สำหรับข้างบนนะครับก็เมื่อกี้20โกนะครับบวกกับอีก3โก ฆ่ามัน โอเคส่วนข้างล่างนะครับ โอ้โหได้ key jungle เอ้ยไม่ใช่ได้ key hollow มานะครับแต่ว่า ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวปล่อยต่อไปอีกสักพักหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้าง เรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้จะ drop อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อนครับปิดระบบปุ๊บแล้วก็เคลียร์ข้างบนกันครับ สำหรับข้างบนนะครับ ได้เป็น4 4กับ6นะครับเป็น10โกใช่ไหมครับแล้วก็แอปเปิลนะครับโอเค ข้างล่างครับ ข้างล่างได้เป็น อ๋อได้แล้วครับได้แล้วครับนี่ครับเป็น คฑา warp นะครับโอ้โหมันมืดเหลือเกินถ่ายไปต้องนานนี่ เพื่อนๆจะเห็นกันไหมครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปคุยกันอ๋อไม่ได้สิเดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ โอ้ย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 เดินดีๆ ก็คือว่าผมได้แก้ไขข้างบนนิดนึงนะครับตอนแรกที่ผมถ่ายให้ดูคือทำลาวาจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ ผมเปลี่ยนใหม่เป็นเติมให้เต็มนะครับแล้วก็ใส่ลาวาทั้งข้างบนเลย แล้วข้างล่างก็นี่ครับเป็นทางเดิน ให้สามารถเดินมาได้ลาวาผมขยายให้มันไกลขึ้นนะครับ เพื่อให้สะดวกจะได้ฆ่าได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาถ่ายกันตอนเช้าต่อนะครับเมื่อกี้ผมขึ้นมาแล้วแต่ว่ามันมืดครับก็เลยไม่เอาดีกว่า นี่นะครับสุดท้ายเราก็ได้มาแล้วสำหรับ Rod of Discord นะครับหรือว่าคฑา warp นั่นเอง โอกาส drop เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.2% นะครับ โอเค แล้วก็สำหรับ คฑานี้นะครับเป็นคฑาที่ถ้าเรากด warp ปุ๊บเราจะไม่เสียทั้งเลือดทั้ง mana นะครับแต่จะมี buff ขึ้นมาบอกว่าอยู่6วิ เนี่ยถ้าเรารอ buff หมดก่อนแล้วเรากดจะไม่เสียอะไรนะครับแต่ถ้าเรากด warp ซ้ำทันทีปุ๊บนี่ครับเราจะเสียเลือดนะครับ กดอีกก็เสียเลือดอีกนะครับแต่ว่าถ้าครบ6วิเนี่ยรอครบก่อนครับ buff ตัวนี้หายไปปุ๊บ เราก็สามารถกดที่ไม่เสียอะไรนะครับ โอเคก็เดี๋ยวสำหรับ part ต่อไปเฉพาะ part ต่อไปของ Terraria นะครับ เราก็จะมาเปิดซีรีส์ใหม่กันเลย แต่ว่าช่วงระหว่างนั้นอาจจะมีเกมอื่นนะครับ อย่างเช่น Dark Souls อะไรขึ้นมาคั่น ก่อนนะครับ ก็คิดว่าเร็วๆนี้แหละครับ คงอีกไม่นานก็จะเปิดซีรีส์ใหม่กันแล้วครับ โอเคครับ แล้วสำหรับซีรีส์ใหม่เนี่ยผมยังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ ว่าจะเล่นสายตีใกล้อย่างเดียว หรือว่าสายยิงไกลอย่างเดียวหรืออาจจะเป็นสาย summon หรือไม่ก็สายโยโย่หรือนักเวทนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาลองอีกอย่างหนึ่งดีกว่าครับ พับนิดนึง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  กดไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ เพื่อนๆว่าตายไหมครับ <laughs> ผมคิดอยู่นะ ผมว่ามันใช้เลือดจริงไหมครับ ถ้าเลือดเราหมดจะตายไหมอะ ลองดีกว่าครับก่อนปิด part โอ้โห เรียบร้อย โอเคครับ มันเป็นคฑาที่ สามารถฆ่าเราได้เลยนะครับ ถ้าเรากดรัว อ๋อ ตอนแรกผมกำลังคิดอยู่ว่ามันจะทำให้เลือดเราเหลือ1หรือว่าตาย แสดงว่าตายนะครับ ได้ งั้นก็ อาจจะไว้ป้องกันการ warp รัวๆนะครับ ไม่งั้นเราจะสู้บอสหรือว่าใช้ PVP ดีเกินไปนะครับ โอเค ก็สำหรับ part นี้คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบแล้วเดี๋ยว part หน้าจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ